นิมนต์ อาจารย์ค่ะอาจารย์อาจารย์ให้ศีลหน่อยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเชิญนะคะ แป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวเราก็ได้ฝึกเลยนะคะวันนี้ฉันก็เนี่ยค่ะ ฝึกก็เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆให้ให้เนื้อความไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ระหว่างฝึกนะระหว่างอาราธนานะคะก็บอกด้วยข้าพเจ้าอาราธนาข้าพเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้อ่าอ่าขออาราธนา ศีลนะคะขอให้เทวดาทั้งหลายในที่นี้จงมาเป็นพยานให้แก่ข้าพเจ้าในการทำความดีของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยนะคะค่ะค่ะ พร้อมกันเลยนะคะ มายังค่ะ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า ขอถวายความนอบน้อม
ขอถวายความนอบน้อม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ไกลจากกิเลส
ผู้ไกลจากกิเลส
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัม มังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงซึ่งพระพุทธ
ขอถึงซึ่งพระพุทธ
ขอถึงซึ่งพระธรรม
ขอถึงซึ่งพระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงซึ่งพระพุทธ
ขอถึงซึ่งพระพุทธ
ขอถึงซึ่งพระธรรม
ขอถึงซึ่งพระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
เป็นครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่สอง
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงซึ่งพระพุทธ
ขอถึงซึ่งพระพุทธ
ขอถึงซึ่งพระธรรม
ขอถึงซึ่งพระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
เป็นครั้งที่สาม
เป็นครั้งที่สาม
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งเจตนา
ขอตั้งเจตนา
รักษาศีล
รักษาศีล
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
เพื่อเป็นการงดเว้น
เพื่อเป็นการงดเว้น
จากการฆ่าสัตว์
จากการฆ่าสัตว์
และไม่ใช่ให้ผู้อื่นฆ่า
และไม่ใช่ให้ผู้อื่นฆ่า
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอ อตั้งเจตนา
ขอตั้งเจตนา
รักษาศีล
รักษาศีล
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
เพื่อเป็นการงดเว้น
เพื่อเป็นการงดเว้น
จากการลักขโมย
จากการลักขโมย
และไม่ใช่ให้ผู้อื่นลัก
และไม่ใช่ให้ผู้อื่นลัก
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งเจตนารักษาศีล
ตั้งเจตนารักษาศีล
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
เพื่อเป็นการงดเว้น
เพื่อเป็นการงดเว้น
จากการประพฤติผิดประเวณี
จากการประพฤติผิดประเวณี
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งเจตนารักษาศีล
ตั้งเจตนารักษาศีล
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
เพื่อเป็นการงดเว้น
เพื่อเป็นการงดเว้น
จากการพูดเท็จ
จากการพูดเท็จ
และไม่ใช่ให้ผู้อื่นพูด
และไม่ใช่ให้ผู้อื่นพูด
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งเจตนารักษาศีล
ตั้งเจตนารักษาศีล
ข้อที่สี่ขอขอโทษข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
เพื่อเป็นการงดเว้น
เพื่อเป็นการงดเว้น
จากการดื่มสุราเมรัย
จากการดื่มสุราเมรัย
และสิ่งเสพติดทั้งหลาย
และสิ่งเสพติดทั้งหลาย
อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท
อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ ผู้ที่จะมีความสุขได้ก็เพราะศีลสีเลนะโภคสัมปทา ผู้ที่จะมีโภคทรัพย์ได้ก็เพราะศีลสีเลนะนิพพุติงยันติ ผู้ที่จะดับทุกข์ได้ก็เพราะศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะเหตุฉะนั้นจงตั้งใจรักษาศีลด้วยความไม่ประมาทเป็นนิจเถิด
ทีนี้เราก็พร้อมที่จะฝึกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เรารักษาศีลที่อาจารย์ก็บอกแล้ว เรา การรักษาศีลก็ให้ประโยชน์ไว้สองด้านนะคะ สองระดับนะคะ ระดับแรกก็คือตั้งเจตนารักษาศีลเพื่อประโยชน์อันงดงามทางโลก เราก็จะได้ความสุข สุขะและโภคะ ความสุขก็คือเข้าใจนะคะความสมหวังนะคะ โภคะก็คือภาษาธรรมดาก็คืออะไร รอเรือวอแหวนยอยักษ์ อ่านว่า รวยนะคะ แล้วก็อันที่สองคือรักษาศีลเพื่อประโยชน์อันงดงามทางโลก เราก็จะได้อะไรคะ เอ๊ะ ทางธรรมเราก็ได้อะไรคะ นิพพานเป็นการหลุดพ้นนะคะ แต่เนื่องจากวันนี้เราฝึกเพื่อเราจะเอาประโยชน์ทางอะไรก่อนคะ ทางโลกเราก็จะได้อะไรก่อนคะ สุขและอะไรคะ แหมไม่เอาสุขกันนะ เอาแต่รวยอย่างเดียวเลยนะ เอาอะไรคะ สุขด้วยแล้วก็รวยด้วย คุณบางคนรวยไม่สุขกับคุณ คุณต้องเอาอะไรก่อนคะ เอาสุขก่อนนะ เอาสุขก่อนนะคะ สุขก่อนแล้วค่อยรวยนะคะ นะคะ ทีนี้หลักการฝึกนะนี่เราก็จะเข้าเรื่องการฝึกนะคะ หลักการฝึกเนี่ยนะคะ เกตน์นิภาเทคนิคจะแบ่งการฝึกออกเป็นสองส่วนหนึ่งประสานนะคะ ก็คือฝึกกายเพื่อควบคุมการทำงานของร่างกาย นั้นเราจะทำความรู้จักอย่างที่บอกค่ะเราเรียนแบบของเอ่อเราเอาปัญจวัคคีย์เป็นเป็นครู ปัญจวัคคีย์เนี่ยจะต้องรู้เรื่องรูปนามก่อน เพราะฉะนั้น คุณจะต้องรู้จักตั้งแต่กายหยาบของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะฝึกกายเพื่อควบคุมการทำงานของกายให้รู้จักและควบคุม ฝึกจิตเพื่อสร้างจินตนาการที่สร้างอยู่สร้างจินตนาการจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ที่ตั้งอยู่บนสมมติฐานของความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นความคิดที่ไม่เลยคะ ไม่เพ้อเจ้อนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะสร้างให้เกิดสองอย่างร่วมกันนะคะ ฝึกสองอย่างร่วมกันนะคะ และสุดท้ายก็คือเมื่อเมื่อเราฝึกกายเราฝึกจิตแล้วนี่นะคะ เราก็จะเอาสองส่วนนะคะมาประสานกันเรียกว่าหนึ่งประสาน คือทำให้การทำงานของกายและจิตมันทำไมคะ มันสอดคล้องกันนะคะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้นิดนึงคุณจะได้นึกออกว่ามีมีมีเจ้าของเอ่อโรงงานทำเอ่อเครื่องประดับ เขาก็มีความคิดมากเลยว่าเขาอยากจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไอเดียเขาอยู่ในหัวเขาเนี่ยนะคะอยู่ในหัวเขาเนี่ย เขาเขาอยากทำเข็มกลัดขึ้นมาชิ้นหนึ่งเขาจะอธิบายให้ช่างยังไงวาดไม่เป็นเพราะกายเขานะคะเขาไม่สามารถควบคุมกายเขาให้ทำงานคือวาดรูปออกมาคือเขาไม่สามารถจะแปลไอเดียความคิดออกมาให้เป็นอะไรคะ ให้เป็นรูปไหมคะ นึกออกไหมคะมันมีแต่ความคิดที่นี้เอาไปพูดอธิบายช่างช่างก็ไม่เข้าใจ ช่างก็นึกภาพไม่ออก คืออธิบายยังไงช่างก็ทำไม่ได้ช่างแต่ช่างเนี่ยมีอะไรคะมีก็มีมีฝีมือแต่เอ่อมีการนั่นแต่ไม่มีอะไรคะไม่มีจินตนาการ คือคือเจ้าของเนี่ยนะคะเขาเขาเขามีไอเดียว่าเขามีไอเดียออกแบบอยู่ในหัวแต่เขาวาดออกมาไม่ได้ไอ้ช่างก็มีฝีมือแต่นึกแบบอะไรคะ นึกแบบไม่ออกแล้วชิ้นงานก็ไม่เกิดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเจ้าของนะคะวาดแบบออกมาอย่างตามที่ในหัวออกมาเราก็จะเห็นแบบช่างก็จะทำได้หรือช่างเนี่ยพออธิบายปุ๊บช่างก็จินตนาการได้ปุ๊บเขาก็จะสามารถจะดึงภาพที่ตามคำพูดของเจ้าของเนี่ยออกมาและออกมาเป็นชิ้นงานได้ชิ้นงานก็เกิดเพราะฉะนั้นการทำงานนะคะการทำงานที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะคะมันจะต้องทำงานสอดประสานประสานกันทั้งกายและจิต เพราะฉะนั้นเวลาฝึกเนี่ยหลักพุทธศาสนาเพื่อเป็นไปเพื่อประโยชน์ทางโลกอันเนื่องจากการพัฒนาศักยภาพ ต้องมีการฝึกกายและฝึกจิตไปพร้อมๆกัน ฝึกจิตอย่างเดียวก็ไม่ได้ฝึกกายอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ นะคะ ทีนี้ หลักการเพราะฉะนั้นเกตนิภาเกตเกตนิภาเทคนิคให้ฝึกอะไรเกตนิภาเทคนิคจะให้ฝึกสาม มีอยู่สามระดับคือหลักการคือการศึกษาไตรลักษณ์ผ่านการเคลื่อนไหวของรูปกายซึ่งแบ่งเป็นสามระดับอันนี้ให้รู้ไว้เพราะคุณฝึกมาได้เพราะจริงๆคอร์สที่ได้สอนเต็มเนี่ยมันต้องใช้เวลาสองวันเต็มๆเลยมันเป็นคอร์สที่ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะคะ หนึ่ง การศึกษาไตรลักษณ์ผ่านการเคลื่อนไหวอย่างหยาบซึ่งจะแสดงผ่านการทำงานของโครงกระดูกสองการศึกษาไตรลักษณ์ผ่านการเคลื่อนไหวอย่างกลางซึ่งจะแสดงผ่านกล้ามเนื้อลายและสามคือการศึกษาไตรลักษณ์ผ่านการเคลื่อนไหวอย่างละเอียดซึ่งแสดงผ่านกล้ามเนื้อเรียบอันนี้ให้ฟังให้รู้ว่ามันเกตนิภาเทคนิคไม่ใช่อยู่ดีๆที่ฉันคิดออกมามันมีหลัก step ของมันในการฝึกนะคะ นะคะ ขั้นตอนการฝึกของเกตนิภาเทคนิคนะคะแบ่งออกเป็นหกท่าคือท่า นอน นั่งยืนเดินวิ่งแล้วก็เคลื่อนไหวอย่างอิสระแล้ววันนี้คุณจะฝึกได้แค่ขั้นอะไรคะท่าอะไรคะ เพราะนั้นคุณยังขาดการฝึกอีกกี่ท่าคะ อีกห้าท่าให้รู้ไว้คือบางคนมาฝึกเสร็จเอ้ยเนี่ยเกตนิภาไม่ใช่นะคุณฝึกนะแค่หนึ่งในเลยคะ หนึ่งในหกเท่านั้นเองนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพอนั้นไปคือที่ฉันมีปัญหาเรื่องนี้มากคือไปสอนคือบางคนบอก คือที่ฉันสอนเนี่ยสอนเต็มเนี่ยมันเยอะข้อมูลเยอะมันต้องใช้เวลาในการสอนบางคนไม่นิดเดียวก่อนแล้วกันพอนิดเดียวเสร็จโอ้นี่แค่นี้ไม่เห็นเข้าใจเลยอ้าวก็มันน้อยคือตอนหลังที่ก็เลยต้องอธิบายฟังว่าไอ้ที่สอนที่มาสอนเนี่ยถ้าคุณให้เวลาแค่นี้คุณได้แค่นี้นะ คุณยังได้ไม่หมดยังมีอีกเยอะที่คุณจะต้องเรียนรู้อีกเยอะ นะคะในเกตนิภาเทคนิคนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนการฝึกนะคะแล้วคุณคุณฝึกคุณจะได้สังเกตดูว่าไอ้ที่ฝึกเนี่ยถึงแม้จะเป็นท่านอนแต่ก็มีครบทั้งอะไรคะ ทั้งกี่ข้อเนี่ยเจ็ดข้อนะคะก็คือหนึ่ง การฝึกเนี่ยเพื่อสร้างสติและสัมปชัญญะสองเพื่อสร้างปัสสัทธิคือความสงบระงับเพราะถ้าไม่มีปัสสัทธิสมาธิไม่เกิด เพราะบางคนเนี่ยไปไปฝึกเนี่ยต้องการการสอนเรื่องสมาธิเนี่ยบางคนใช้เวลาเป็นสิบปีนะคะกว่าจะทำให้เกิดสมาธิแน่วแน่ได้ เพราะอะไรเพราะไม่ไม่มีไม่รู้เทคนิคว่าสมาธิจะเกิดเมื่อเธอมีปัสสัทธิเท่านั้น และเธอจะมีปัสสัทธิได้เมื่อเธอมีสติและสัมปชัญญะอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็คือฝึกสร้างสตินะคะเดี๋ยวที่จะบอกวิธีสร้างสติสัมปชัญญะแล้วก็วิธีสร้างปัสสัทธินะคะ และเพื่อแล้วก็สอนการฝึกสมาธิแบบแบบพุทธคืออานาปานสตินะคะที่เมื่อกี้เรียนก็พูดนะคะอานาปานสติ ถามว่าการฝึกตามหลักพุทธศาสนาที่เรียกว่าวิปัสสนาสมาธิอ่ะ ไม่ได้แตกต่างจากจากสมถะนะคะ โดยโดยผลโดยผลวิธีการน่ะมันแตกต่างกันอยู่แล้วแต่โดยผลไม่ไม่แตกต่างเช่นสมถะมีปฐมฌาน พุทธมีไหมคะวิปัสสนามีไหมคะ มีไหมคะมีค่ะเพราะเดี๋ยวคุณจะได้รู้จักปฐมฌาน แล้วคุณจะได้ชิมปฐมฌานว่าปฐมฌานเนี่ยเป็นยังไงปฐมฌานคือมีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาเดี๋ยวคุณจะได้ลิ้มรสมันเล็กๆนะคะเหมือนที่ฉันเอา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 เงาะมาแล้วก็ไอ้มีเงาะสามลูกก็หั่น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 อย่างนี้สามสิบชิ้นคนละนิดนึงแล้วคุณก็เช็ดเอาใส่ปากคุณนิดนึงนิดนึงคุณก็จะรู้จักลิ้มรสของ เงาะ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันนะดิฉันก็จะเอาการฝึกแล้วมาหั่นจุ๊ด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 สับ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 แล้วก็นี่รู้จักไหมอันเนี้ยเขาเรียกปฐมฌาน นะคะแล้วก็ ฝึกกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะเกตน์นิภาเทคนิคนะคะ จะใช้ข้อนี้นะคะคือสติปัฏฐานจะมีสี่ข้อใครใครเรียนบ้างคะรู้จักไหมคะสติปัฏฐานสี่รู้จักไหมคะใครรู้จักยกมือขึ้นหน่อยนะคะใครรู้จักสติปัฏฐานสี่รู้จักไหมคะรู้จักชื่อก็ได้ค่ะยกมือหน่อยนะคะหนึ่งสองสามยกเลยค่ะ อ่า โอ้สามคนเองเหรอทั้งห้อง <laughs> คือมีมีสี่มีสี่ฐานนะกายกายเวทนาจิตธรรมนะคะพระเจ้าบอกว่าเข้าฐานใดฐานหนึ่งก็ได้เกตน์นิภาเทคนิคอยู่ที่ฐานนี้นะคะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานจะใช้ฐานนี้เป็นหลัก ฐานฐานนี้เป็นหลักแสดงว่าอะไรคะเพื่อใช้อะไรคะ อ่านช่วยช่วยอ่านนะคะดังๆเป็นเครื่องอยู่แปลว่าอะไรเป็นเครื่องอยู่แปลว่าอะไรอยู่กับมันตลอดเวลาไง
เพื่อใช้เป็นเครื่องอยู่
บางคนเนี่ยใช้จิตที่ดิฉันเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปศึกษามานะคะมีบางคนก็ใช้จิตโอ้แต่ยุ่งยากมากดิฉันไม่เอามาสอนคุณอะยาก <laughs> เอาอันเนี้ยง่ายที่สุดแล้วค่ะแล้วก็คือสอนที่เสร็จแล้วดิฉันก็จะสอนคุณนะพาคุณนะคะพาคุณเข้าสู่วงล้อวงล้อนี่คือภาษาอังกฤษคือใช้ circle เนี่ยจะเห็นภาพชัด เข้าสู่ circle ของไตรลักษณ์คือศีลสมาธิปัญญาที่เมื่อกี้ดิฉันพูดถึงอะนึกออกไหมคะ ศีลสมาธิจะเข้าสู่วงล้ออันนี้เพราะถ้าไม่เข้าสู่วงล้ออันนี้อันนี้เกิดไหมคะ อันนี้เกิดไหมคะโยเลยคะอีกที โยนิโสมนสิการเกิดไหมคะไม่เกิดค่ะถ้าอันนี้ไม่เกิดนะคะอันนี้ไม่เกิดเพราะฉะนั้นก็ต้องเกิด circle อันนี้ก่อนจึงจะเกิดเป็นไปเพื่อสร้างปัญญาของเราเองเพราะฉะนั้นโยนิโสมนสิการเป็นชื่อเรียกของอะไรคะของอะไรคะ ปัญญาของใคร ของเราค่ะ ปัญญาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะที่ตรัสรู้เนี่ยเป็นพุทธปัญญา เราเรายังไม่มีปัญญาเราจึงไปเรียนพุทธปัญญาเพื่อเอาวิธีก็สอนวิธีว่าเออพวกเธอทั้งหลายเธอฝึกอย่างนี้สิแล้วเธอก็จะได้มาสร้างปัญญาของเธอและปัญญาของเรานั้นไม่ใช่ปัญญาเดียวกับพระพุทธเจ้าคนละระดับกันแต่เรามีชื่อเรียกปัญญาชนิดนี้ที่เราจะได้ใช้เนี่ยว่า โยนิโสมนสิการนะเพื่อนำเอาโยนิโสมนสิการเนี่ยไปใช้ในชีวิตเลยคะ ปัจจุบันน่ะ ปัจจุบัน และเนี่ยคือการเชื่อมโยงศาสนาซึ่งไม่ใช่อยู่บนหิ้งไม่ใช่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่ลอยอยู่ในอากาศไม่ใช่เป็นสิ่งที่ untouchable เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ฉันรู้ว่าดีแต่ฉันไม่รู้จะเอามาใช้ยังไงอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนทองแท่งอ่ะ มันเหมือนทองแท่งที่ยังไม่ได้แปลเป็นสร้อยอ่ะ คุณจะเอาทองแท่งมาทำอะไรอ่ะ ฮะคุณรู้ว่าดีแต่คุณต้องเอาเก็บมันไว้ในอะไร ไว้ในเซฟถ้าคุณเอามาออกมาแปลให้มันเป็นอะไรคะเป็นแหวนเป็นตุ้มหูเป็นสร้อยคุณก็ได้ทำไมคะ ได้ใช้มันอะเหมือนกันน่ะ เหมือนกันอุปมาอุปไมยเหมือนกันน่ะนะถ้าถ้าไม่เอามาใช้เนี่ยนะมันก็อยู่มีค่าเนี่ยใส่เซฟไปเลย นะคะ นะคะเอาเนี่ยดิฉันอ่าโยนิโสมนสิการเนี่ยก็คือคือปัญญาของผู้ฝึกเองนะคะเป็นตัวช่วยที่มีคุณประโยชน์มากมายทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกก็คือช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงขึ้นทางธรรมนะคะทางธรรมเล็กๆนะคะที่ไม่ใช่ทางธรรมแบบนักบวชนะคะทางธรรมเล็กๆนะคะคือช่วยให้รู้ทันอารมณ์ของใครคะ และ ผู้อื่นในที่นี้ถ้าเราเป็นภรรยาเราก็จะรู้ทันอารมณ์ใครคะ อ่าละใครคะถ้าเราเป็นแม่เราก็จะรู้ทันอารมณ์ใครคะ ถ้าเราเป็นพี่เรารู้ทันอารมณ์ใคร ถ้าเราเป็นน้องเรารู้ทันอารมณ์ใครคะ พี่ถ้าเป็นครูเรารู้ทันอารมณ์ใคร ลูกศิษย์ถ้าเราเป็นลูกศิษย์เราก็ รู้ทันครูถ้าเป็นเราเป็นลูกลูกพี่อ่ะ แล้วถ้าเป็นลูกน้องอ่ะ ลูกพี่แล้วมันจะอยู่กันได้ไหมได้ไง แล้วเนี่ยคือการมันก็เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันเข้ามามีผลในสังคมทำให้เกิดความสงบสันติสุขขึ้นพร้อมๆกับเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ